อุ้ย เส้นมันไม่ได้ลวก
จริงเหรอ
ไม่เป็นไรใส่ลงไปเลย
ลืมลวกเส้น
ยังไม่ได้เตรียมตัวเปิดละ อ่ะ แล้วก็ย่างเลย
มาย่าง เรามีอะไรแซ่บๆเนื้อ คาเมีย หมูสามชั้น <laughs> ไก่ อืม เนื้อ เนื้อสวยๆเนาะ อืม อันนี้เอวคนเมีย หมูสามชั้น
ปักไม่นอก
เอว
ลืม วุ้นเส้น
อันนี้ใส่กรอบฝรั่ง
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ของบูโน่ที่พี่ติ๋วตัดจะเป็นแบบนี้
เออ ยาวไปเกินแล้ว เอาไม่ได้คือ บ้าเหรอจะจะย่างสตรอเบอรี่เหรอ
ไม่ก็วางไว้ตรงนี้
อันนี้อะไรล่ะอันนี้ยัง
อันนี้เป็นลูกชิ้นใส่หม้อจ้ะ ปลาหมึก ปลาหมึกจะใส่หม้อโอ้ยให้ฝรั่งทำหมูสเต๊ะเอ้ยหมูหมูกระทะพี่น้อง
ทำไม ปลาหมึกป่วยเหรอ
ไม่ใช่มันจะต้อง
ทำไมไม่อยากไปหาหมอ
จะใส่หม้อ
ไปหาหมอ ปลาหมึกป่วยพี่น้อง เฮ้ยคุณเงึด
คุยกับฝรั่งไม่รู้เรื่องหรอกกินหมูกระทะ
คุณงึดไหลภาษาไทยเนาะ
ฝรั่งไม่รู้จักหมากระทุจริงๆจ้ะ
อืม
ลูกฝนมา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 
รู้ไหมจะรู้อะไร
ดาวมาค่ะบุษบามาค่ะมามา
ควายคทุ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่พี่ติ๋วทำเอง
เมียน
แล้วพี่ติ๋วก็จะใส่พริก กระเทียม บูโน่ไม่รู้จักหมากระทุ
รู้อยู่
แขกคนเดิมสวัสดีค่ะหัวเราะเดี๋ยวถ้าใครเข้ามาวันนี้ ได้ตัวเด็ดพี่ติ๋วฝันเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ฝันตลอด
กระเทียม
ฝันตลอด
ฝันจริงๆเมื่อคืนนี้
แต่ยังไม่เคยชนะ
ชนะอยู่เที่ยวนี้แหละ แดงจึงครึ่งพี่น้องพริก กระเทียมเยอะ
นะ
ๆมันหวังว่าคนคงไม่ ปี๊บปี๊บปี๊บ
บอกเป็นอย่าง
นะ
โอ้ย
ดีหน่อยดีไฟตรงไหนอันนี้ไฟอะไร
อันนี้ฮอตพอตมันอ่านเป็นบ่อันนี้กริล
โอเค อยู่ตรงไหน อักรีเหรออืมโอเค
อืม เอาบ่ฆ่าตัวเอง
สวัสดีพี่น้องฟังไปทุกถูกทุกคนค่ะ
พูดภาษาไทยได้ไหม
ก็พูดภาษาไทยทำไม
สวัสดีพี่น้องป้องไปผู้ทูทุกคน
อ่ะไอ้ภาษาพ่อภาษาแม่ฉันเนาะ
เหมือนเหมือน เหมือนคนลงเพลงนะ Hello Yasmin Hello
ฮอตพอต ทำไมมันร้อนเกินอ่ะคุณโน่
ก็เปิดก็ร้อนเนาะถ้าไม่ร้อนแล้วก็พังเนาะ
โอ้ เถียงกับฝรั่งพี่บ้าบสนะดอกพี่น้อง
ดาดาดานะคะ ธัญพร เอาโอ้ยเหรอเอาไว้เอ้ยลมไทยสองสุนิสา
ต้นหอมค่ะ
ครับผม อย่าเอาหมดจะกินด้วย ขอบคุณมากครับ
ครับ เวลคัมค่ะ เอาอีกไหมคะ
บอกว่าอันนี้บมา
ขึ้นช่ายมักค่ะ อันไหนพี่จิงมักที่ใส่เยอะ
ภาวินีเนียสไม
ๆอ่ะอ่านไปเอาไป
อ่านไปกินไป Hello good morning Georgiana
Hello everyone ขอบคุณค่ะทุกคน มีอะไรเนี่ยตูเอาไหมอันนี้ ลูกเอามา ลูกนาตาลีบอกว่าจะกินอันนี้
เอาอยู่ Hola Carmen, ¿cómo estás?
อ่ะตูกินตูใส่เองอีกไม่เอา อะไรเขาเรียกอะไร
พอ
โอเคพอ ผักบุ้งยังไม่ได้ใส่นะคะ
อันนี้ใส่ด้วยนะ อันนี้อะไรนะลูกชิ้นลูกชิ้น
อย่ากินนะค่อยใส่นะ
แล้วอันนี้ ใส่ด้วยไหม
อันนี้ใส่ด้วย
อันนี้อะไรนะ
ฮัมบูโน่ ผักบุ้งจ้ะ
เดี๋ยวทำไมใส่เยอะอยู่
ผักมันยังไม่ครบค่ะ ยัง ยังไม่พอ ไปเอาทัพพีมาหน่อยปะ
ปูนกไก่จะพอ อารมณ์
กินผัก
Good afternoon from hot Southeast England.
สวัสดีค่ะทุกคน มามามาเนียสไม
What is hot?
ล์ อ๋อจ้า
twenty-seven degrees?
ภาวิตาปุ้นนะคะ
สุภัสรา
เออ อ่าน อ่านภาษาอังกฤษทั้งนั้น
ครับพวาย
อ่า พี่ติ๋วรู้แล้วว่าอะไรปลาหมึก
ปลาหมึก
โชว์หรือยัง
ป่วย
โชว์หรือยังปลาหมึก
ชอแล้ว
ว้า
ปลาหมึกป่วยจะไปหาหมอ
ทำไมคิดว่าปลาหมึกป่วยเพราะอะไร
ก็บอกว่าไปหาหมอ
ไม่ ปลาหมึกอะไรป่วยไม่เข้าใจ
ชัดพอ
อีกจะกิน
มึงก็อ้วน อืม ศิริยากรเงือกเหียงใช่ไหม วุ้นเส้นก็ลืมลวกอืม
ไม่ look perfect วัดลืมลวก ไม่ต้องลวก ถ้าลวกแล้วมันอืด
น้องก้างสวัสดีครั
สวัสดีค่ะน้องกัง
บ
สวัสดีค่ะ
พีเตอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน มา
สเตลล่า
บอกไม่ไปเอา
ไปเอาอะไร
มึงจะกินซุปแบบไหนบูโน่ ไม่มีช้อน
กินกับปากเนาะ Sarah very hot how many degrees ซิริมัสชันเรื่อง
น่าเบื่อ
น่าเบื่ออะไรล่ะ
น่าเบื่อบูโน่
อันนี้ก็ไม่มี ทำไม เอาตะเกียบมามาหรือเปล่า
ชอบเถียง คุณแม่ชอบกินวุ้นเส้น
ไอ้อ้อ
เอาตู้ไม่กินเหรอถ้าไม่กินก็ไม่ต้องเอา
กินอยู่
อ่าถ้างั้นก็อย่าพูด
กินอยู่ พี่มาดาสุทัศนา
สวัสดีค่ะทุกคนปลาหมึกเอาไหมปลาหมึก
พายุบุญลาสวัสดีค่ะ เอานิดหน่อยมันเหนียวปะ
ไม่รู้เหมือนกันลองชิมดู
ไม่รู้ลองชิมดู
อ่ะเพราะว่าจะใส่
ครับ
ขาดไม่ได้จ้ะพี่น้องเห็ด
บ้านเราก็ยากยาก
เห็ดชอบ
บ่มักเผ็ด พี่ครับนั่งได้ไหมครับ
เออ
ขอบคุณมากครับน้องอภร
อ่ะกินค่ะ
อรไทย สมยา มิลค์ ชื่อมิลค์เหรอ มันไม่ชื่อไทยเหรอมิลค์
ไก่ไก่สุกเนื้อสุก
อุ้ย เอาเนื้อ
อืม
อืม
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ไม่ดีบ่
อืม อืม
จะออกให้มัน
เอาเผ็ดไหม
บัวจ้า
อืม มันจะระเบิดไหม
แก้ว
ฮะ
ลองดูสิ จะระเบิดอยู่ตรงนู้นที่นี่ก็ไม่ระเบิด อืม
มาทุกคนกินข้าว น้องวัฒนาที่รักเข้ามา
อืม
ใครอีกน้องอภรเข้ามาสวัสดีค่ะปณิสาเข้ามา วันนี้ดาลูกสาวมา
มานี่ล่ะเป็นลูกสาว
ออยออย
ปล่อย
น้องออย
นัทธิวุฒิสุภพรยิ่งลีมาลี
ประชาธิปไตยขอบคุณค่ะอืม
อย่าง
ดาว
ดาวเหรอ
มากินมากินดาว
ถ้ามาก็เอาของขวัญมาด้วยนะ
ทำไมของขวัญ
นี่อะไรเหรอ หึ
ลูกชิ้นงู
ไข่มุกอะไรนะ
ลูกชิ้นงู
ลูกชิ้นหนู
งู
หมู
เออพูดสิงู
ลูกชิ้นหมู
งู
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 หนู
งู ปลาหมึก
อืมหมู หนู
ปลาหมึกจ้ะอยู่ไหนวะ เราจะกินปลาหมึกแล้วปลาหมึกกินหรือยังเออเหนียวไหม
อืม ก็ บัว
ว้า
ใกล้จะระเบิดจริง
ลีหน่อยลีหน่อยกลัวกลัว มันจะระเบิดหรือมันจะอะไร
ๆจะระเบิดใส่หน้า
ตาย
ใส่อีกนิดหน่อยตรงนี้
ระเบิดใส่หน้าก็หมดสวยสิ
เลย
เมีย
สุทธิทิพย์ชัดที่นี้ใช้ที่นี้ที่นี้ไม่มีใครเห็น
เอา เอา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 
เงือกแหงพี่น้อง
เออเออเออไม่ต้องงึดหรอก อืม โอเคค่ะ แล้วก็ไก่เอาไก่ใช่ไหม
เอาเลยอือฮึ ปลาหมึกเหนียวเหมือนเดิม
<laughs> เหนียวเหรอ
อยู่ที่นี่ไม่ได้ยินเหรอห่วย
โอ้ยบูโน่ พี่น้องถ้า
ใกล้จะไปหาหมอกับปลาหมึกนะ
ใกล้สิศูนย์แล้วพี่น้อง กินกับ
Hello Laila Laila Omar thank you เยาวภาคุกไก่
ห่วย น่าเบื่อกินกับฝรั่งรู้มาก
หน้าตึงเป่งมาก
เคยเจอไหมมวยไทยศอก ทศกัณฐ์
อืม
นั่นล่ะเดี๋ยวโดน เนี่ยพันพันเก้าแล้วมาเข้ามาเข้ามา
เจอแล้วนักมวย
น้องปุ๊กเรนูเข้ามาสวัสดีคุณพี่ลำพึงสวัสดีค่ะไม่มีมือเลยขอโทษค่ะ เข้ามาเข้ามาจะสองพันละ
ครับผม
เดี๋ยวเข้ามาวันนี้ กินไปสักพักเดี๋ยวพี่ติ๋วจะบอกเด็ดจริงๆเมื่อคืนนี้ เรียบร้อยฝันแดงจึ้งครึ่งพี่น้อง
อืม อืมไม่ขำผัวทำจริงๆมึงก็หลับแล้วผัวก็ทำ มึงไม่ฟัง ไม่ใช่เรื่องอันนี้หรอก
อืม ร้อน ร้อนมาก
ลูกชิ้นหมู
งู
หมู
งู
หมู
เออ พูดสิงู
ก็รู้อยู่หมูฉลองอ่ะ
เออไม่เปิดไฟเนาะดีดีเก่งเก่ง
เออลืม
มีหน้ามันมืดมืด
อืม
Kannst du bitte laufen?
ไม่ได้
Bruno, manchmal ist nicht lustig, weißt du.
เราเอาชอบปากเก่งก็ ถ้าคุยอะไรก็หมดรีบรีบเนาะ
ที่มึง ที่คุณดอกอยากได้อะไรคุณยังรีบเลย
ไม่เอาแล้ว
อืม
บอกยากก็เมาแล้ว
ทุกคนไม่ชอบบูโน่
ทำไม
ไม่รู้
ไม่รู้ คิดอยู่เนาะ จะระเบิดไหม สุภพามสวัสดีครับ
นาตาลีกินไป
เฮ้ย
อืม
เจอไหม Celery แปลว่าอะไรนะชื่ออะไรนะ
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายบ่มัก
บ่มากกว่า
บ่มัก อืม ก็
ดูจาก pattaya ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกัน pattaya
อืมเมื่อไหร่
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก อืมอุ้ย
สมน้ำหน้า
เป็นครั้งแรกที่บรูโน่จะไป pattaya เนาะ
สมน้ำหน้า ครั้งแรกจะพาฝรั่งไปปล่อย pattaya นะคะ
อืม ยังไม่เคยไปเนาะ
ลีลีได้ไหมร้อนเกิน
เดี๋ยวเอาเอาแล้ว
ไฮ ไฮไฮ
อืม
เดี๋ยวมันระเบิด ไม่ใช่อะไรนะกินไปเดี๋ยวระเบิด
อืม
เห็นไหมใส่แป๊บเดียวทุกอย่างสุกไหม้หมดเลย เอา
แม่ม
เพราะว่าไฟมันแรงมัวแต่นั่งเมาส์นั่งมอยนั่งไม่อ่านอ่านคอมเมนต์ไม่ดูกับข้าว
เราทำนะ
แล้วดูต่อหน้าข้างหน้ายังไม่มีปัญญากลับ
อีติ๋ว
บักบูโน่
อย่าบ่นตลอดเนาะ น่ากินบ่ไก่
ร้อน
ร้อนบ่ เสียเวลากินหรือยัง
บัวไม่กินทำไมจะต้องกิน
ทำไม มันแซ่บ
แซ่บก็กินเยอะๆ
อืม
ปลาหมึกโอ้ อร่อยวะ
อืม ก็อ่านเป็นบ่ไทยรัฐ
ไม่ได้อ่านเอ้ย
ชัดไม่ต้องกลัว
ก็มันดังเนาะ ขอโทษด้วยพี่น้องระเบิดกินไประเบิด ระเบิดเครื่อง กลัว สวัสดีค่ะทุกคนมาเข้ามา กินแป๊บเดี๋ยวเรามาเล่าเรื่องฝันเรื่องฝันให้ฟัง ปลาหมึกอุ้ย
ฟังปลาหมึกก่อน
น้ำจิ้มทำเอง
ใส่อะไร
ซอสมะเขือเทศซอสพริก น้ำตาล น้ำมะขาม เอ่อ
Hello Nopnari.
เอ่อน้ำมะขามน้องนบสวัสดีจ้าแล้วก็ ไอซอสอะไรนะ งาไออะไรวะเขาเรียกอะไรน้ำมันงา
น้ำมันงา
ซอสหอยนะคะ
หอยนางรมเหรอ
เกลือนิดนึง
อืม แล้ววันนี้เผ็ดไหม บัวจ้าถ้าเผ็ดก็ไม่เอา
กระเทียม
อุ๊ย